ประโยคที่หนึ่งเริ่มค่ะ คนที่หนึ่งลุกค่ะ เร็วลุกค่ะ เร็วค่ะ แล้วไปอ่านแล้วไปบอกคนที่สองค่ะ
เช้าฟาดฝัดพัดเย็นฟาด ปักผัก
น่าจะเพี้ยนเพี้ยนอาจไปนั่งแถวตัวเองกันค่ะ น่าจะเพี้ยนเพี้ยนมา
เช้าฟาด พัดปัดเย็น ในถ้ำมี ผีมีหีบ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ถ้าถูกตบมือไม่ถูกหรอกนะ ถ้าถูกช่วยตบมือด้วยนะคะ
ในถ้ำมีผี มีหมีมีหีบ
ถ้าถูกตบมือดังๆใครผิดอะไรลูกกินยาลืมเขย่าขวด
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ถูกตบมือค่ะ
ในถ้ำมีหมีมีหีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวัยรุ่นใจเย็น
ในถ้ำมีผี มีหมีมีหีบ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ เมื่อยน้องด้วยค่ะ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ
ในถ้ำมีผีมีหมีมีหีบ ครูจับเวลาแค่3 นาทีนะคะ3 นาทีเท่านั้น
ยายมอยเลี้ยงหมีหมียายมีกัดหมี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่ อย่าเพิ่งนะใจเย็นใจเย็น ไปยังได้ยัง อ่ะฟัง
ยายมีหมู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้
หมียายมอยกัดหอยยายมี
หมียายมีกัดไหยายมอย
เดี๋ยวมียายหมอยด้วยเหรอคะ
หมีของยายมอย
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมีหอย มียายมอยกัดหอย ยายมี ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมี หอยยายมีไปกัด ยายมีเลี้ยงหอย ยายมอยเลี้ยงหมี ยายมีเลี้ยงหอย ยายมอยเลี้ยงหมี หมียายมอย กัดหอยยายมีหรือเปล่า
ยายมีเลี้ยงหอยยายมอยเลี้ยงหมี หมียายมอย ไปกัดหอยยายมี ครับ
อ้าว โอ้ทุกคนพร้อมกันดังๆหนึ่งสองสาม เดี๋ยวหนึ่งสองสาม